อาจารย์อ้อมมือเทพ ทุกคนจะเห็นนะฮะไม่มีดูวันเดือนปีเกิด แทบไม่ได้ดูลายมือด้วยซ้ำแค่แบมือกัน
ด่าค่ะ
ถ้าใครมาแบบแอปใส่
ด่าค่ะดูเสร็จปุ๊บหนูต้องการเช็คของว่าจริงไม่จริง
เช็คอาจารย์
เช็ค
ครับ
ก็เลยถามว่าว่างเหรอต้องพูดอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไม่ใช่บอกมาไม่ใช่โกหกจบนะเว้ย
ครับ เป็นแบบที่อาจารย์ว่าเหรอ
ใช่ครับ
นี่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
ทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยครับ
เอา 100% ได้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ผมให้100อะครับ
อุ้ย
โอ้ยเอาไปพอเหมาะเถอะ
จริงมาก
จริงพี่
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ The Sixth Sense Talk นะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะพาหลายๆคนเนี่ยมารู้จักกับหมอดูท่านหนึ่งครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย FC รายการผมบอกว่าพี่เจต้องดูกับหมอดูท่านนี้สุด เขาเรียกคำว่าสุดที่สุดตั้งแต่เกิดมาที่เคยดูมา ซึ่งผมก็อ๋อจริงเหรอ ผมก็เลยได้เข้าไปลองดูมาครับ พอเข้าไปลองเท่านั้นแหละฮะ สุดจริงครับ ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์อ้อมมือเทพครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
จริงๆเนี่ยผมเคยเห็นอาจารย์อ้อม
ค่ะ
ในเพจ Facebook มาระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้อะไรแต่ชอบคำว่าอ้อมมือเทพ เราเอ๊ะ
อ่าฮะ
ทำไมถึงเป็นมือเทพ อะไรประมาณนี้
อืม
ทาง FC ผมบอกว่าเนี่ย อาจารย์เนี่ยสุดจริงๆ ผมก็เลยเฮ้ยถ้างั้นติดต่อให้หน่อย พอติดต่อไปฮะผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ พอติดต่อไปปุ๊บผมก็ใช้คำว่าโทรคุยกับอาจารย์ โดยที่อาจารย์ไม่รู้เลยว่าผมเป็นใคร ซึ่งผมก็แอปเสียงด้วยตอนนั้น และพอได้คุยกับอาจารย์ครับ สิ่งแรกที่ผมเจอคืออาจารย์ด่าผมครับ
โชคดี
ไม่มีอะไรแล้วจะดูทำไม แล้วก็ได้ดูครับ พอได้ดูไปเสร็จแล้ว เฮ้ย อาจารย์รู้ได้ไงกับเรื่องที่เรากำลังกังวลอยู่ณเวลานี้เดี๋ยวผมให้ทุกคนรู้จักกับอาจารย์อ้อมมือเทพก่อน อาจารย์อ้อมมือเทพ คือยังไงครับ มือเทพเหรอฮะ หรือว่ายังไง ทำไมถึงใช้คำว่ามือเทพ
มือเทพก็คือดูจาก เอามือมาแล้วก็หมุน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 แล้วก็
ยังไงอาจารย์เอามือมาแล้วหมุน
อ่ะอย่างเงี้ย
มือผมเหรออ่ะ
อย่างเงี้ย แล้วผู้จัดการก็เป็นคนตั้งให้อ่ะอย่างเงี้ย
ปุ๊บอ่ะพอดูเสร็จแล้วอาจารย์ก็จะรู้เลย
แล้วก็บอก
ไม่ต้องมานั่งดูลายมือ
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่สนใจเลยว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนอะไรยังไง
ไม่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 เอา
แค่ลายมือก็รู้เลยเหรอว่าเป็นแบบไหน
อย่างเงี้ย
อ่ะตอนนี้ผมเป็นยังไงครับอาจารย์
ค่อนข้างที่จะคิดเยอะมากนะ
ครับ
กังวล
เรื่องอะไรอาจารย์
รายละเอียดมันเยอะเข้ามาในชีวิตอาจจะต้องใช้สมองแต่ตอนนี้บอกเลยว่าไม่เอาแล้วช่างมันปล่อย
อุ้ย จริงอ่ะ
ซื้อบ้านไหม จะซื้อบ้านไหม
อาจารย์เชื่อไหมมีหลายคนพูดถึงเรื่องซื้อบ้านหลังที่3ของผมแต่ผมยังคิดว่าผมจะเอาตังค์ตรงไหนไปซื้อ
ขอเบื้องบนนะ
เบื้องบนจะให้บ้านผมมา
ให้
ขอใครดีครับอาจารย์
ขอเอา ขอเถอะ เรารู้ว่าต้องขอใคร เอ๊ะทำไมเขาทวงบวชนะเนี่ย
อุ้ย ผมบวชแล้วอาจารย์
เข้าใจไงทำไมทวงบวช จะมีคนบวชเหรอ
มี
จะเป็นเจ้าภาพบวช
จะ เป็นเจ้าภาพให้เขา อุ้ยนี่คุณไปย้อนดูเทปรายการผมได้เลยนะ ผมไปรับปากกับคนคนหนึ่งไว้
บวชมา2 ปีติดแล้วครับปีนี้ปีที่3ก็จะไปบวชอีกก็ตั้งใจจะมาชวนพี่เจกับทางนี้แล้วว่าใครเป็นเจ้าภาพผมไหมปีนี้
เดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพให้ผมเป็นเจ้าภาพให้
ครับ
5 เดือนต้องไม่เกินปีนี้นะ
เขาบวชใช่ไหมฮะ
ใช่
เขาบวชสิ้นปีฮะอาจารย์อันนี้คืออาจารย์ก็ดูโดยใช้
หมุนเอา
มือ
มือ
แล้วแต่ตอนที่ผมดูกับอาจารย์อาจารย์ ให้แฟนผมเนี่ยถ่ายรูปมือไป
ใช่
แล้วอาจารย์เอารูปมือมาทำอย่างนี้เหรอ
บ้างแต่ว่าก็ไม่อยากหมายถึงว่าเอามาดูแต่ว่าก็พูดเลยก็ได้แต่ว่าเอาเป็นสื่อเพราะเหตุผลเพราะไม่อยากเหนื่อยเพราะเราดูทางโทรศัพท์มันจะเหนื่อย
ครับ อือหือ อ่า ครับ อืมอืม
ระยะทางช่วงการติดต่อมันจะเหนื่อยเหมือนกับว่ามือเป็นสื่อในช่วงการติดต่อระหว่างกันและกัน
ครับ อืม นั่นแปลว่ามือใครก็ได้แค่ถ้าข่อแค่มีสื่อบางสื่อกลับมาหรือไม่ต้องมีก็ได้เอาจริงๆแล้ว
ใช ใช่ ได้
ได้หมดเลย
ได้แต่ไม่อยากเหนื่อย
โอ้โห อืม
อืม
เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันครับหลายๆคนเดี๋ยวผมจะตัดเอาบางส่วนให้ฟัง วันนั้นอาจารย์พูดอะไรกับผมบ้างไปฟังกันครับ
เวลาเราทำงานเนี่ยดวงเนี่ยที่นี่มันจะบอกว่าเวลาคนเข้ามาเนี่ยการเห็นแก่ตัวการเอาผลประโยชน์แต่ตรงนี้เราต้องแก้โดยการที่เอาทุกอย่างเนี่ยมาลงโดยเอกสารทั้งหมด
ก็คือพยายามทำทุกอย่างให้มีเอกสาร ส่วนมากผมจะโดนแต่อย่างเงี้ยอาจารย์
อยากจะบอกว่ามีแต่คนวิ่งหานะ
ผมมาเหรออาจารย์
ดวง เขาเรียกว่าอะไรปะเป็นดวงคำดวง เป็นคนแบ็คข้างหลังเหมือนเป็นครูอ่ะแล้วถามว่าคนไหนกลับมาคนนั้นก็จะไปต่อได้อะถ้าเป็นอย่างเงี้ยอะรู้จักกันอะดันให้มีชื่อเสียงสิ่งที่เราต้องคิดก็คือเฮ้ยเขามีบุญคุณเขาเป็นครูเราเราต้อง ปัจจัยตรงนี้ได้มาต้องแบ่งเขาต้องคิดถึงเขาต้องทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามึงคิดไม่ได้มึงก็เตรียมตัวซะแต่เราต้องสอนทุกคนว่าหนึ่งต้องมีความกตัญญูสองเมื่อได้แล้วต้องรู้จักบุญคุณคน ทำยังไงที่เราให้ที่สอนแบบนี้
โอ้โหนี่คือสิ่งที่อาจารย์อ้อมพูดกับผมวันนั้นโดยที่ยังไม่รู้ด้วยว่าผมเป็นใครสิ่งที่อาจารย์อ้อม ได้ทำนายทายทักหรือได้ดูดวงไปเนี่ย คือมาจาก ใครเป็นคนบอกหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง
มาส่วนใหญ่แล้วเวลาดูมันก็จะมาจากสื่อ
ครับ
ในการบอกแล้วก็ให้บอกต่อไป
อือฮึ ครับ
แต่เพียงแค่หนึ่งเราไม่กล่าวคำสังเกตว่าคำแต่ละอย่างจะถ้าคนนี้ผงผางเราก็จะออกผงผาง
ครับ
แต่เขาก็จะนั่งเงียบ
อือฮึ
เราก็ต้องบอกว่ารักษาภาพเพื่อ
อืมๆๆๆอืม
เหนื่อย ทำไมไม่เป็นตัวของตัวเอง
เออเรารู้เลยใช่ไหม
ด่าค่ะ
ถ้าใครมาแบบแอ๊บใส่
ด่าค่ะ
อะฮะด่าเลยคือบางสิ่งบางอย่างเขาไม่โชว์ความเป็นมนุษย์มาให้เรา
ถูกถูกถูก
เจอแบบกรณีแบบยังไงบ้าง
อย่างเช่นอ่ะดูเสร็จปุ๊บหนูต้องการเช็คของว่าจริงไม่จริง
เช็กอาจารย์
เช็ค
ครับ
ก็เลยถามว่าว่างเหรอคืออย่าทำแบบนี้มันเหนื่อยมันไม่ดี
ครับ อืม เอาถ้างั้นกลับมาเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นเลยสิ่งแรกเราไม่รู้ว่าเรามีแบบนี้
ถามว่ารู้ไหมรู้แต่ว่าไม่ได้อินเพราะว่าหนึ่งเราเด็กวิทยาศาสตร์
อืม ครับ อืม
เราไม่คิดว่าเอ้ยสิ่งนี้มีจริงสิ่งนี้ไม่จริงแต่เราเป็นคนชอบดูดวง
ครับ
เราก็จะมีความรู้สึกว่าคนดูดวงเป็นแบบนี้แบบนี้ต้องเป็นแบบนี้
อืม
เขาต้องทำดีนะเขาต้องเป็นคนดีนะเราไปดูกับเขาง่ายกว่า
ครับ อืมแล้วการดูศึกษาตำราไหมอาจารย์
ไม่ค่ะ
ไม่มีการศึกษาตำราเลย
ไม่มีการศึกษาเพราะว่าขอไว้ว่าถ้าจะให้ช่วยคนก็ขอให้ผ่านขอให้ลงมาช่วยเลยมันเสียเวลาที่จะไปอ่านเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือ
อา อือฮึ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะถ้าเกิดว่าท่านจะให้ช่วยคนจริงๆท่านก็ประสิทธิ์ประสาทพรลงมา
อืม
ครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทพรเปิดเลย
นั่นต้องแปลว่าต้องมีการทำให้เรารู้ก่อนเรารู้ครั้งแรกที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่
สิ่งที่ฉันพูดไปเนี่ย เหมือนมีคนมาบอกเนี่ยครั้งแรกเนี่ยตอนอายุประมาณเท่าไร
น่าจะอยู่ประมาณที่เห็นน่าจะอยู่ประมาณ10 ขวบได้ละแต่ก็จะเก็บตัวนะแต่จะไม่บอกใคร
10ขวบ ตอน 10 ขวบทำอย่างงี้ไหมครับไม่
ไม่ค่ะก็จะนั่งเฉยๆแล้วก็จะยังไงเพราะอะไร
อะฮะ อืม ครับ
เราก็เริ่มแบบนั่งนิ่ง
อืม
เพราะว่ามันเด็กอยู่เราก็ไม่สนใจอะค่ะ
ครับ
พอโตมาก็เริ่มแบบ เริ่มเรื่องมองไม่เห็นละเพราะว่าต้องพึ่งทางดูดวงเหมือนกันละว่าต้องเป็นยังไงจากคนไม่เชื่อต้องเชื่อ
ครับ อืม ตอนแรกที่ไปทักใครมา
จำได้ว่าน่าจะไปทักเพื่อนว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับแล้วมันเกิดขึ้นจริง
เกิดขึ้นจริง
ตอนนั้นเห็นเป็นอะไรเป็นภาพเหรอ
เป็นเสียงแล้วก็พูด
มีเสียงมากระซิบ
ใช่แล้วก็พูด
ท่านได้บอกไหมว่าท่านเป็นใคร
ตอนแรกไม่ทราบค่ะ ตอนแรกไม่ทราบนอกจากไหว้ครูถึงจะรู้ว่าองค์ไหนองค์ไหนเพราะเราก็ไม่ได้อยากจะถามว่าเป็นองค์ไหนยังไงอะไรรู้ว่าทุกองค์ต้องทำหน้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องทำหน้าที่
อืม อืม ครับ
เรารู้แค่จบด้วยหน้าที่
อืม
แค่นั้นถ้าจะให้ทำหน้าที่ท่านก็ บอกมาพอไปไหว้ครูปุ๊บเราไม่ยอมที่จะทำอะไรเราก็นั่งนิ่ง
ครับ
โดนถีบไปเลยค่ะโดนถีบให้นอนลงไปเลยเราก็เลยรู้ว่าเป็นสายพญานาคเพราะเราไม่รู้อะไรเลย
เลื้อยเหรอ
ใช่
ลงไปนอนแล้วเลื้อยเลย
ลงไปนอนเลยใช่ตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่เล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเลยเดี๋ยว
ครับ นั่นแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับเราคอยกระซิบอยู่ข้าง
คอยกระซิบคอยช่วยเหลือคอยบอก
ๆอะฮะอา
แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ให้เกาคำอะค่ะก็เลยดูเหมือนกับดุหยาบ
อืม
ไม่เพราะ
อ๋อแปลว่าท่านสื่อสารว่าไงก็ส่วนมากก็จะไปอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้น ไม่มาการค่ะไม่พูดค่ะไม่พูดขา
อืม อืม อือฮึ
ไม่ โอนอ่อนผ่อนตามลูกค้า
ครับ
ลูกค้าชี้แนวทางแบบนี้ต้องไปอย่างนี้ไม่เอา
อืมอืม
อย่างนั้นไปดูที่อื่นไปที่อื่นเหนื่อย
อืม
ต้องพูดอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อะฮะ
ใช่ไม่ใช่บอกมาไม่ใช่โกหกจบนะเว้ย
ครับ อา
เหตุจำเป็นก็ต้องเห็น
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นเขาก็จะไม่ให้เห็นคือเราขอไว้ขอ
เห็นหมายถึงอาจารย์เห็นผีเหรอ
เห็นบ้างเห็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเพราะอะไร
เหรอ ไหนอย่างงี้คือยังไงครับ
ก็เหมือนที่บอกก่อนมาอ้าวเห็น
อาๆ
อ้าวเห็นอ้าวคนใส่สบาย อ้าวแล้วคืออะไรอ้าวแล้วทำไมต้องไปยืนอยู่ใกล้ๆน้องเขา
อ๋อๆๆๆ
เออ
คนใส่สบายนี่ผมจะเล่าให้ฟังนะเมื่อวานผมไปทำบุญเด็กมา
อืม
แล้วตอนนี้มีน้องชวนไปวัดป่าโมก
อืม
และนี่ทางภรรยาผมถามว่า วัดป่าโมกมีอะไรภาพวิ่งเข้าหัวผมฟึ้มผมเห็นผู้หญิงใส่ชุดสบาย
อืม อืม
สีม่วง
อืม
นั่งอยู่เกล้าผมแล้วก็ผมยาว
อืม
เสร็จแล้วพอไปถึงวัดป่าโมกก็ไม่ได้อะไรก็ไหว้พระพุทธไสยาสน์ไหว้เสร็จปุ๊บผมก็เลยถามหลวงลุงหลวงลุงครับแถวนี้มี
อืม
ผู้หญิงแบบโบราณไหม
อืม
บอกอ๋อมีสิ
อยู่ข้างใน
ข้างหลังไง
อ่า
แม่ช่อมะขาม
อืม
เพลงผมมาเลยแม่ช่อมะขามความงามของบ้านป่าโมก <laughs> ผมก็เลยเดินไป ก็เจอแม่ช่อมะขามจริงๆมีสบายสีม่วงอยู่ด้านหลังเต็มไปหมดเลยอุ้ยแล้วเขาตามมาขนาดนี้เหรออาจารย์
อืมอืม อืมอืม ใช่เขาน่าจะให้ไปช่วยอะ
เขาตามมาทำไมอ่ะ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมให้เข้าเหรออาจารย์
จริงๆแล้วเขามาเจตนาดีมันไม่มีปัญหาแล้วถ้าเจตนาไม่ดีมีปัญหาแน่นอน
อ๋อ
เขาเหมือนว่ามาให้ช่วยเหลือคุณต้องการมาบำรุงพระพุทธศาสนาคุณเห็นแล้วคุณก็ไปต่อได้
ครับ
เออ
อืมแบบนี้นี่เอง
อืม
แล้วนอกจาก แม่ช่อมะขามแล้วมีใครอีกอาจารย์
ไม่เห็นนะเห็นแค่คนนั้น
คนนี้เป็นไงฮะอาจารย์
หยุดร้องไห้ยัง หยุดโทษตัวเองยัง
ก็มีโทษตัวเองบ้างครับ
หยุดได้แล้ว
<chuckles>
หยุดร้องไห้ยัง
ก็ ยังไม่หยุดครับ
เฮ้ย นี่คุณร้องไห้เหรอ
ก็เรื่องครอบครัวพี่
เหรอ
หยุดซะหยุดร้องไห้เนาะรู้ว่ามันมีปัญหารู้ว่าปัญหาใหญ่ๆมันหนัก
ครับ
เออ มันเราไม่สามารถ control คนในบ้านได้แต่ต้องการให้คนในบ้านรักกันทั้งหมดเนาะ
ใช่
ทำงานก็ยังร้องไห้การร้องไห้ในหัวใจมันเจ็บนะ
ครับ
ที่บ้านมีครูบาอาจารย์เหรอคะ
มีครับ
แล้วทำไมไม่รับ ทำไมดื้อเพราะแล้วมันแตกอย่างนี้ก็เพราะอย่างนี้ทำไม
อ๋อ คือผมอยู่ไกลบ้านนะฮะแล้วก็
ที่ไหนใต้
ผมอยู่ใต้
รับโนราเหรอ
ไม่โนราเป็นของฝั่งพ่อครับ
ก็มีครูบาอาจารย์ทำไมคุณไม่รับ ไม่ได้เธออย่ามีข้อห้ามเรื่องโนราเป็นอะไรที่แรงมากถ้ารับครูเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาคุณแค่อยู่เหมือนปกติทั่วไปแล้วคุณก็
เขา
บอกกล่าวครูบาอาจารย์เพื่อทำให้ครอบครัวมีกลับมา
ครับ
เธอรู้ไหมเวลาแบกหนี้ที่ไม่มีสาเหตุโคตรโหดเลย
ใช่ครับ
อยู่ดีๆเป็นหนี้
ใช่
เอาไง
พ่อเสียไปแล้วก็ต้องแบบเอามโนราไปฝากไว้กับโรงครู อะไรเงี้ยครับ
แต่ถ้าชีวิตกลับมา
แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าเขายอมไม่ยอมนะแต่ว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการลงทรงไง
แล้วถ้าเกิดชีวิตกลับมาดีเธอรับไหม
ก็รับครับ
เธอรับปากแล้วนะ
ใช่
รับปากแล้วนะ
ครับเพราะว่ามันเป็นของพ่ออยู่แล้ว
เดี๋ยว เธอออกจากนี่สัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวพี่จะเอาอะไรให้ดู แล้วพี่ก็มีเพราะสิ่งนี้ พี่ถึงถามว่าเธอทำเถอะเธออย่ามีข้อแม้เลยนะ
ครับ
พี่อยากเห็นครอบครัวมีชีวิตที่ดี
อุ้ย นี่คือ เป็นแบบที่อาจารย์ว่าเหรอ
ใช่ครับทุกอย่างเลย
นี่ผมยังไม่รู้เรื่องเลยนะ
ทุกอย่างเลยครับก็คือตอนนี้ครอบครัวผมมี7 คนแต่ว่าผมที่ทำงานได้ดีที่สุดคือผมคนเดียว
อืม อืม
แล้วผมก็ต้องแบกอีก6 คนอยู่
อืม
อยากได้โฉนดคืนก็ต้องทำ
เพิ่งได้คืนมาครับ เมื่อวานซื้อนี่เองพี่ที่ผมเพิ่งได้โฉนดกลับมา
โอ้ เอาเหรอ
ใช่เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่อง
อ๋อ
ที่ดินครับเขาจะขายทอดตลาดอะไรเงี้ยเพราะว่ามีคนบุคคลที่สาม
อืมอืม
มาทำให้มีปัญหา
อืมอืมอืม
ใช่ ก็เลยไปไถ่คืนมาแล้ว
อืม
ใช่
สิ่งที่อยู่ในบ้านเธออยู่มาตลอดเวลาก็คือสิ่งนี้ เธอลองขอสิ ลองขอแล้วเธอจะได้หัศจรรย์นะ
เดี๋ยวอาจารย์จะมีอะไรให้ดู สามารถดูออกอากาศได้ไหมอาจารย์
มงคลอัศจรรย์วันนี้เรามีแม่สีดาจันมาให้บูชาเสริมพลังกันอีกถึง 3 แบบ ซึ่งทั้ง 3 แบบนี้ได้รับการปลุกเสกโดยเกจิคณาจารย์ทั้ง 4 ทิศถึง 5 วาระเช่นเคย โดยวาระแรกได้รับเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยว โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ซึ่งหลายๆ คนที่นำไปบูชา พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือวัตถุมงคลที่จะส่งเสริมดวง หนุนทรัพย์ หนุนโชคทำให้การงานก้าวหน้า เจ้านายเมตตา โดยได้รับการยืนยันถึงความเฮงในเรื่องของโชคลาภมาหลายต่อหลายคนแล้ว มงคลอัศจรรย์ รับประกันถึงพิธีปลุกเสกและมวลสารพลังพุทธคุณดีๆครับ แบบที่ 1 แบบลอยองค์ ซึ่งแกะจากไม้ขนุนตายพาย โบราณเชื่อกันว่ามีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ บูชาได้ในราคา 1,200 บาท แบบที่ 2 แบบลอยองค์อุดผง ที่โดดเด่นด้วยมวลสารจากพระผงสุริยันจันทา พระปิดตาหลวงปู่หมุน พระสมเด็จศรัทธาบารมีหลวงปู่ศิลา และมวลสารอื่นๆ เช่าบูชาได้ในราคา 1,500 บาท และแบบที่ 3 แบบลอยองค์อุดผง ตะกรุดมหาชนวน โดยได้มวลสารจากตะกรุดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า แหวนปอกมีดนิ้วเพชร พระอิศวรหลวงปู่หมุน แหวนหลวงปู่ดู่วัดสแก และมวลสารพุทธคุณดีๆอีกมากมาย ให้เช่าบูชาในราคา 1,900 บาท ซึ่งผมแอบกระซิบนิดหนึ่งว่าทั้ง 3 แบบมีเหลืออยู่ไม่มากแล้วนะครับ ใครที่สนใจสแกน QR Code Line แอดและติดต่อมาที่มงคลอัศจรรย์ได้เลยครับ ของดีของแท้พุทธคุณล้นหลาม เชื่อใจมงคลอัศจรรย์เราจัดสรรให้ครับ
ถ้าไฟมันแพงอยากจะติดก็พยายามหาข้อมูลสุดท้ายลูกสาวส่งข้อมูลมาให้ยี่ห้อนี้เลย Hello Solar โอ้ยเดือนหนึ่งก็ประมาณ 12,000 อะมีพีคสุดช่วงเดือนเมษาเกือบ 15,000โอ้ยคุณก็ดูตู้เย็นเนี่ยนะ3 บาน 4 บานก็แอร์อีกร้านอาหารที่เราทำอ่ะกลางวันก็จะเปิดแอร์ให้ลูกค้าไงนี่ค่าไฟไม่ใช่ว่าแม่ใช้เฉพาะในร้านนะแม่มีเครื่องซักผ้าอีกนะวงจรปิด50 กว่าตัวรอบอาคารค่ะ10 ตึกเนี่ยเพราะว่าเราเป็นสำนักงานนิติบุคคลด้วย 7,000 กว่าบาทนี่บิลไฟยังอยู่เนี่ยแต่ลูกสาวเขาการันตีมาว่าถ้าแม่จะติดแม่ติดกับพี่เขาติดตั้งแค่2 วันเสร็จอะตู้ไฟข้างบนน่ะนะคะเขาเรียงสวยงามมากเลยมีหลายคนมาถามนะคะว่าติดโซลาร์เซลล์แล้วเป็นยังไงเขาอยากจะติดบ้างเราก็ถามเขากลับว่าคุณอยากประหยัดไฟไหมถ้าคุณอยากประหยัดไฟคุณก็ติดประหยัดจริงๆติดเถอะ Hello Solar
อันนี้จะเป็นกำไร
อืม
ตอนนั้นไปงานกับ ลูกค้าโนราเหมือนกัน
อืม
แล้วท่านก็ให้มาแบบเนี้ย
ครับ
แต่ก็ไม่รู้แต่พี่คงให้ไม่ได้เพราะมันเป็นของของพี่
อืม
แต่เหตุผลคือเธอไปเอาชุดนั้นกลับมาพร้อมชุด แล้วขึ้นไหว้ แล้วมันจะดีกับตัว
หมายถึง
ทั้งชุดเลย
ชุดลูกปัดนะครับ
ใช่ เธอคิดว่าชาตินี้พี่จะใส่ไหม คิดว่าคนอย่างนี้จะได้ใส่ไหมลองมองหน้าสิ หน้าอย่างจีนน่ะยังเขายังต้องให้ขึ้นไปใส่ชุดลูกปัดอะ
ครับ
อืม
แรงมากพี่ถึงบอกไงว่า เธอทำเถอะ เธอทำแล้วมันจะดีกับตัว แต่พี่ขออย่างเดียวว่าถ้ารวยมีทุกสิ่งทุกอย่างต้องไม่ลืมตัวนะ
ครับพี่
รับปากแล้วนะ
ครับ
ประมาณนี้นะ
ครับพี่
ตรงไหม
ตรงครับ
เอา 100%ได้อยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ตรง ผมให้100อะครับ
หุย
โอ้ยเอาไปคล้องบอเถอะ
จริงมะ
จริงพี่เพราะว่า ปัญหาก่อนหน้านี้มันเพิ่งเกิดมาเองแล้วผมก็แบบ
อืม
ตกใจเหมือนกัน
ครับ
ใช่ เรื่องโฉนดที่ดินนี้คือเพิ่งเกิดมาสดๆร้อนๆเลย
โอ้ อืม
ใช่
ก็เขามาบอกไงพ่อครูเขามาบอก
แล้วก็เรื่องมโนราก็มีมาแต่ดั้งเดิมจริง
อ๋อ ครับ อือฮึ
ก็คงไม่มีข้อสงสัยเนาะว่าทำไมถึงต้องได้เจอกัน มันมีเหตุปัจจัยโทษนะที่มาช้า ก็ดีกว่าไม่มา ทำเถอะ
ๆครับ
ทุกคนจะเห็นนะฮะ ไม่มีดูวันเดือนปีเกิด ไม่มี แทบไม่ได้ดูลายมือด้วยซ้ำแค่แบมือกัน เป็นการอ่านด้วยเหมือนอ่านด้วยจิตด้วยเซนส์ หรือมีคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกนี่คือเป็นแบบนั้นหมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วน้องให้ 100% คราวนี้เดี๋ยวผมจะโทรหาน้องคนหนึ่ง
ตายละ
และให้อาจารย์ลองคุยคือคุยแล้วก็สื่อไปทางโทรศัพท์ได้เลยเหรอ
ลองดูนะ
อ่าฮะ
ว่าเขาจะเปิดใจหรือเปล่านะ
ได้เลยครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
คุณแพตตี้พี่เจ
อ๋อพี่เจจ้า
อยู่กับ คุณหมออ้อม
หมออ้อม
อาจารย์อ้อมอาจารย์อ้อมเดี๋ยวให้อาจารย์อ้อมดูความเป็นแพตตี้หน่อยได้ไหม
อ๋อได้ได้อันนี้อยู่ในรายการนะคะหรือว่าไง
ในรายการ
ได้ค่ะ
พี่เปิดโฟนนะ
ได้ได้ค่ะพี่เจ
พี่เปิดมานานแล้วแหละ
อ๋อ โอเคคือเสียงจี้ไปอยู่ในรายการแล้วใช่ปะ
อยู่ในรายการแล้วต้องเริ่มจากไงฮะอาจารย์
อยากรู้อะไรต้องเปิดดวงเขาก่อนว่าเขาอยากรู้เรื่องอะไร
เราต้องเปิดให้เขาดูนะอยากรู้เรื่องอะไรบ้างอ่ะ
เอาเป็นเรื่องชีวิตทั่วๆไปก่อนได้ไหมคะ
ในเรื่องทั่วไปคือหนึ่งพยายามอย่าคิดมากคิดเยอะรายละเอียดเยอะเป็นคนคิดเยอะเหรอคะ
ก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะ คิดไปไกลมากเลยอะค่ะคิดหลายหลายหลายอย่างดีกว่า
แล้วมันทำงานกับคนไม่ได้ดิเพราะหนึ่งเราไม่เหมือนกับจะไว้ใจคนนะแต่ไม่ได้ไว้ใจคนนะ
คิดมากเลยเนาะ
เราต้องทำเองทั้งหมดอะ
ค่ะ
แต่เป็นคนที่มีความเหมือนกับว่าร่าเริงดีเนาะในบุคลิกแบบ
ครับ เป็นเด็กร่าเริง
มีการ action อะมันไปอย่างงู้นไปอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ได้
อ่า ครับ
บางครั้งชีวิตมันไม่มีจุดหมายเนาะ ถ้าสิ่งที่ทำให้ชีวิตเธอดีได้นะเธอพยายามอย่าอยู่นิ่งเธอพยายามไปเที่ยวอยู่กับที่ไม่ได้เธอต้อง alert เป็นคนที่ alert แต่บอกเลยว่าเป็นคนคิดมาก
อืม
หลายอารมณ์
สมมติเจอตัวจริงอ่ะอาจารย์
ได้มาเลย
ถ้าเจอตัวจริงเนี่ย
<laughs> ง่าย
จะง่ายกว่านี้ไหม
ถูกง่ายกว่า
น้องน้องเดินทางมาออฟฟิศไกลไหมครับถ้ามาออฟฟิศพี่
นี่ไงเดินกันลงมาเนี่ย
ไม่ไกลนะพี่เจ
เอออาจารย์รู้ได้ไงอ่ะตี้มาแล้วมา
สวัสดีค่ะ
ติดไปเลยแล้วนะเชิญเชิญเชิญ เมื่อกี้หลอกอาจารย์เหรอลองของเหรอ คุณลองของเหรอแพตตี้นั่งคุยอยู่ห้องข้าง
อืม
ค่ะ
ๆ ที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่นี้ตรงไหม
ตรงในเรื่องของนิสัยค่ะใช่
อืม
เป็นคนนิสัยแบบนี้
เป็นคนในลักษณะประมาณนั้นเลย
อืม
เวลาทำงานหรืออะไรอย่างนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยค่ะ
ครับ
อืม
อาจารย์มาเจอตัวแล้วอาจารย์อยากถามเรื่องอะไรอาจารย์อยากทักเรื่องอะไรดีกว่า
อืม
เออทักก็ได้
ขออภัย
อยากทักเรื่องอะไรนะขอดูมือหน่อยค่ะ ทั้งคู่เลย
อาจารย์นี่นะ
อืม
เวลาโกรธอโหสิกรรมได้ไหม
หมายถึงเวลาหนูโกรธใครอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ อโหสิกรรมได้ไหมธรรมดาเธอไม่โกรธใครแต่เวลาโกรธ หนักเหมือนกันนะ
เออ เป็นคนที่โกรธก็คือโกรธค่ะแต่ว่าจะไม่เก็บมาคิด
อืม เออแต่ว่าเวลาอย่างนั้น
แบบว่าไอ้นี่
มันติด มันติดเธอต้องอโหสิกรรม
อืม อืม
อืม มีของเหรอ มีของเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
นึกก่อนนึกก่อนนึกก่อน
มีของ
ของที่ว่าคือยังไงอาจารย์
มีครูเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ดีกว่า
อืม แล้วปัญหาที่โดนแก้นี่ก็คือยังแก้ได้อยู่ ยังทำได้อยู่
หมายถึงปัญหา
ทุกเรื่องเลยทั้งชีวิตทั้งครอบครัว
เป็นคนไม่ค่อยไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ค่ะไม่มี
แต่ยังแก้ได้อยู่
เห็นเขาเคยมีปัญหากับพี่ชายเขาอาจารย์พี่
อืม
อืม
ชายเขาเป็นยังไงฮะ
ไม่คุ้มหรอกไปมีปัญหากับคนนี้ก็ไม่จบสักทีอ่ะ
อืม
ดอบ
เออไม่จบหรอกเรื่องนี้เลยที่บอกอโหสิกรรมได้ไหมที่เธอบอกว่าเธอไม่โกรธไม่อะไรพี่บอกว่าเวลาโกรธเธอก็โกรธหนักเธอเกลียดสิ่งไหนเธอได้สิ่งนั้นเธอรักสิ่งไหนสิ่งนั้นออกห่างถ้าอโหสิกรรมเร็วชีวิตเขาก็ได้ดีเร็วนะ
อ๋อ อ๋อ อืม
อืม
แล้วเราก็ได้ดีด้วย
โอ้ยรีบรีบโอ้โหเลยคุณต้องรีบโอ้โหแล้วแหละอ่าฮะ
เออรีบโอ้โหเลยเอาทำไมแดงแล้วล่ะน่ะ
อืม อะไรนะ
คอ
เออไม่รู้เป็นไรหนูชอบตรงนี้ชอบแดงอะค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าของจ้า
อันนี้โดนอะไรไหมอาจารย์ เหรอโดน
เพราะว่ามันแดง
เขาเรียกของ
ของเหรอ
ตลอด
ค่ะเขาเรียกของค่ะมันจะเป็นจ้ำๆแต่มันไม่ได้คันนะมันจะเป็นแดงๆ
อืม มันชอบแดงแดงใช่ค่ะมันไม่ได้คัน
เขาเรียกว่าพิษ
อ่า
อ่าอ่า
พิษของสิ่งที่มองไม่เห็นต้องอาบน้ำไอ้ส้มปล่อยค่ะเออถ้าเมื่อไหร่ที่เธอมีคนพวกนี้จะขึ้นเป็นจ้ำๆหมดเลย
อืม อ
ขึ้นเป็นดอืกๆตรงเนี้ยแล้วอีกสักพักมันก็หายไม่ต้องกินยา
ม ครับ
แต่มันก็จะขึ้นมาเป็นช่วง
อืมค่ะ ใช่ค่ะมันมาเป็นช่วง
อืม
มาเป็นช่วงเออ
ๆไอ้ที่ว่ามีครูบาอาจารย์นี่คือ คือ มีในแบบที่หนูไม่รู้ตัวใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่
เป็นใครครับครูบาอาจารย์เป็นใคร
ไม่บอกเขาไม่บอกเพราะหนึ่งเขาไม่ใช่
อ๋อ
หนูไม่รับลูกศิษย์นะเพราะหนู
ครับ
ไม่รับแต่ต้องไปถามท่านเองมันต้องเขาต้องอธิษฐานเองอะไรเองอันนี้ครูบาอาจารย์ถึงจะประสิทธิ์ประสาทพรให้
อืม
อืม
คือเขาอยู่ในระหว่างกลางเดินระหว่างกลาง
อืม
ไม่ได้เชื่อหรือไม่งมงายหรือไม่ศรัทธาอยู่ระหว่างกลาง
ครับ
เออแต่สิ่งที่เขาเป็นขึ้นที่คอนั้นนั่นก็คือ มีอะไรบางอย่างเธอเป็นบ่อยนะ
อืม
ใช่ค่ะ
ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
หมายถึง
ที่อาจารย์ทักมาทั้งหมด
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อีก
ไอ้ถ้าไอ้ทักเรื่องอะไรพวกนี้คือถ้าทางนิสัยใช่ค่ะตรงแต่ว่าถ้าเกิดทักเรื่องของอะไรคือเราไม่รู้อยู่แล้ว
เราไม่รู้
เราไม่รู้อยู่แล้วแต่ว่าก็ไอ้นี่ก็อยู่ๆก็ขึ้นมาเป็นช่วงๆอย่างที่อาจารย์บอกจริง
แล้วกับพี่ชายคุณ
นี่ไง
มีปัญหากันเหรอครับ
ใช่ เป็นปัญหาแบบนานมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกได้ไงก็พูดตรงนี้ก็ได้นี่
เอาเบอร์อาจารย์ไปเลยไหมฮะ
มันลึกนะหมอก็หาสาเหตุไม่เจอนะเรื่องนี้หมอหาสาเหตุไม่เจอนี่แหละพี่ถึงบอกว่าเธอก็มีครู
อันนี้น้องแพตตี้นะอันนี้ผมบอกอาจารย์เลยเพราะว่าหลายๆคนดูก็จะงงว่าน้องแพตตี้เป็นใคร นี่คือน้องสาวผม น้องสาวแท้ๆผมเลยเพิ่งรู้นะว่ายังไม่อโหสิกรรมให้พี่มันนะ <laughs> โอ้ยวันไหนผมเชิญไป The Sixth Sense สักเทปอาจารย์ไปช่วยเหลือคนกัน
<laughs> เดี๋ยวไหว้พระเยอะๆก่อนนะกลัวผี
กลัวผี นี่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละคนผมบอกในหลายๆครั้งว่าผมไม่ได้เอาหมอดูหรือเอาใครมาเพื่อทำให้คุณแบบโอ๊ยขายหมอดูเดี๋ยวนู่นนี่นี่ผมพยายามคัดเลือกของจริงมาให้คุณเป็นทางเลือกในการดำเนินชีวิตแล้วกันอ่ะโอเคอันนี้ลองไปเลือกดูแล้วกันถ้าจะติดต่ออาจารย์อ้อมติดต่อทางไหนครับ
Facebook แล้วกันนะคะอาจารย์อ้อมมือเทพติดต่อผ่าน Facebook แล้วกัน
โอเคยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์อ้อมมากๆที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะฮะขอบคุณ
ต้องขอบคุณเหมือนกันนะคะสาธุค่ะ
ครับอาจารย์ครับขอดูนิดนึงรวยไหมครับ